สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่านะครับวันนี้มีมีดพกสั้นสวยๆแบรนด์นก มานำเสนอนะครับมาพร้อมปลอกหนังนะครับหนาๆแบบนี้เลย ด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดนะครับพร้อมตัวล็อกนะครับปลอกหนังแข็งแรงนะครับแกะลาย นี่สีสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ดูตัวใบมีดกันนะครับเล่มนี้สวยนะครับใบมีดปัดเงากระจกนะครับ ใบมีด D2 ปัดเงากระจกนะครับผมเล่มนี้ ใบมีดทรงสวยโค้งขึ้นด้านบนนะครับ เล่มนี้ความยาวรวมอยู่ที่10นิ้วนะครับ ใบมีด D2 นะครับค่าความแข็งสูงนะครับ ปัดเงากระจกทรงสวยนะครับ ความยาวใบมีด 5.5 นิ้วนะครับ ความกว้างใบมีดอยู่ที่ 1.3 นิ้วนะครับกว้างสุดอยู่ที่ 1.3 นิ้วตรงนี้ก็ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ใบมีดปัดเงากระจกนะครับเงาวิ้งวิ้งเลยเลเซอร์ตาแบนนะครับ สวยมากๆนะครับเล่มนี้ กาดทองเหลืองแท้นะครับนี่ ด้ามจับไม้ชิงชันนะครับยึดหมุด2ตัว สันท้ายมีรูร้อยเชือกนะครับใหญ่เลยครับห่วงทองเหลือง สันหนา4มิลนะครับตรงนี้สันเป็นหยักนะครับตรงนี้จะ slope ให้เล็กลงนะครับน้ำหนักเบา ยาวรวม10นิ้วนะครับด้ามจับ 4.5 นิ้ว ใบมีดอีก 5.5 นิ้ว สันหนา4มิลนะครับแข็งแรงแน่นอน มาพร้อมปลอกหนัง สวยๆแบบนี้เลยนะครับหนาๆเลยนะครับ ราคา450 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับมีของเอามาแค่5เล่มนะครับผม รับประกันของใหม่คมกริบสวยตรงปกให้ทุกเล่มมาดูความคมเล่มนี้กันเลยนะครับ คมกริบนะครับรับประกัน คมสุดๆนะครับเล่มนี้450 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ปัดเงากระจกนะครับเงาวิ้งวิ้งแน่นอน สนใจทักมาได้นะครับใบมีดทรงสวยนะครับโค้งขึ้นด้านบนนะครับนี่ปลายแหลม ใบมีดสวย450 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับตรงรายละเอียดคลิปนะครับ ทางไลน์ทาง Facebook หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับถ้าโทรไม่ได้รับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับลูกค้าเก่าโทรมาสั่งซื้อได้เลยมีที่อยู่ไว้ทุกคนนะครับ ไม่ต้องแจ้งที่อยู่แล้วนะครับลูกค้าใหม่โทรมาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ได้เลยถ้าไม่เล่นไลน์เล่น Facebook นะครับ ถ้าเล่นไลน์รบกวนแอดไลน์มาหน่อยนะครับนี่450 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้สวยคมกริบแน่นอนรับประกัน มีของมาไม่เยอะนะครับ นี่ สนใจทักมาได้เลยขอโทษพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่บาง คนมาสั่งซื้อแล้วของหมดนะครับ พอดีของมีมาไม่เยอะนะครับ สนใจรีบสั่งซื้อมาได้เลยนะครับหมดแล้วหมดเลยเดี๋ยวมีของมาใหม่แต่รอของนานนะครับเป็นมีดสินค้านำเข้านะครับรอของนาน แต่สวยคมกริบแน่นอนรับประกันความถูกใจให้ทุกเล่มนะครับได้ของไปไม่พอใจยินดีคืนเงินนะครับไม่คมอย่างที่พูดคืนเงินให้ทุกบาทนะครับผม สนใจเล่มไหน ดูวิดีโอย้อนหลังในช่องได้เลยนะครับ นี่พยายามสต็อกของไว้ทุกเล่มเดี๋ยวจะมีมีดพับมีดสวยๆมาลงอีกเยอะนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะนำมีดพกมีดพับสวยๆมานำเสนอให้ทุกท่านได้ เป็นเจ้าของกันในราคาเบาๆนะครับมีดคุณภาพสูง คมกริบมีหลายราคาให้เลือกนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน เล่มนี้สวยจริงนะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ